คอปเตอร์นะครับ บี เค สุวรรณภูมิ
นก
มาไอ้ขาสั้นบ่
ท่านนี่
ยันมาเขา
ยิงเพื่อ
เหี้ย
ขาเด้อยังบ่
ต้มกล้วยน้ำ เดี๋ยวกินสละ
บอลลูกแรกก่อน
ที่แรกไปแปะ โอ้ยคู่นึงไปแบบแปะไอ้ลาวะไอ้ไอ้ลาวเตะวะ
ถอดเกลือก่อน
กูบอกให้ปั่นไว้
นี่กูซ่ากูอยากยิงนี่เดียวแม่
ปั่นไปไหนกูไปปั่นยิงอยู่ตัว
บิ๊กก็เลยว่ะมันนะ
ว่าบิ๊กเกอร์เลยกูยิงสับเต็มคอรอเต็มแข้งเลย
เต็ม
บี เค สุวรรณภูมิ หนึ่ง
เอาให้เข้านะโคก
บูชาเลยยา
มุมเดิม มุมเดิม
หนองตอ
มึงจะบอกคนตอนนี้
มิวสิกนี่เป็นจุดโทษแรกของทัวร์นาเมนต์แล้วก็จะเป็นจุดโทษสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นี้เช่นเดียวกัน หนองตอ
เจ้าสิมาจุดโทษแรก
ไอ้หยาง
ยิงเพื่อ
เดินไปตบกะโหลกเลย
ตีเสมอ
เอาไอ้ตั้งตั้งตั้งเตะเอาไอ้ตั้ง
หมูจะมีคนรักษาทำบ่
ให้เข้าเด้อลูก
เฮ้ยเอาด้วยเฮ้ย
เข้าไปได้ยังไงครับ
เอาจับมาอยู่กับที่เขาจะลงปึ๊กใส่เจ้าก็ได้
ทีมละสองลูก
สีเดว่าว่าสีเดว่า
เข้าไปได้ยังไงมันนะ
สงสัยเราเราเราแนมจะใหม่
ยิงเพื่อขึ้นนำ
ยิงเพื่อ
ยิงเพื่อขึ้นฟ้า
ไอ้สุมี
ขึ้นฟ้า
ไอ้เอ้ย
ไปขึ้นฟ้าลูกมันเข้าประตู
ไปไอ้พี่ไอ้พี่เกม
คู่แรกอีกแล้ว
ขึ้นแดงเลยนี่ขึ้นแดงเลย
แดงแดงกินมาเตอร์เลย
คนนี้อีกแล้ววะ
เอาอีกแล้วลูกที่สองนี่
ไปตัดครูมาอีกแล้วเฮ้ย
เปิดสนามจุดโทษแรก
กูรุ่นพี่เราพ่น
จุดโทษแรกจุดโทษแรกสตาร์ทไหม
ดันไปยังหมดชิ้น
จุดแรกอีกแล้วบอก
จุดโทษแรกสตาร์ทไหม
เดียวเดียว
สตาร์ทไหมครับสตาร์ทไหมครับ
อ้าว
บ่ได้เตะ
เอาลูกนี้ได้ตาจันให้ห้าพัน
เออ
เอาให้เข้า
มันหลายกว่าเงินรางวัลเขา
บอกหาบ้านเอาไปก้อนหาสิบ
สามคน
Bksuwannapum จบที่มึงเลยฟิล์มมา
ที่เราเบา
กูเบื่อน้องต่อหาสิบบาท
หาสิบบาทเลยว่ะ
กูเบื่อน้องต่อหาสิบบาท
ไอ้นี่มันชอบคุณลงก้นไปแล้ว
เอ้าโยกุลพ่อหมอจัดการลูกน้องเลย
โอ้ยอันนี้ไงกินน้ำเข้าไปเหรอไอ้กินน้ำลาเข้าไปดิไอ้
ไอ้โชคคุณลงมุ่นแล้วนี่
เออนี่น้ำขวดนี่อะน้ำขวดนี่อะอย่าแล้ว
ว่าสิเต้นึกถึงน้ำขวดต้องหันได้เด้อ น้ำแม่ให้กินต้องหันได้ลูก เตะลูกนี้เพื่อหุ่นเซน
หุ่นเต้น
เรามาฟังเลยว่ะ
ประตูคนนี้มันโอ้โห
มือสั่นมา นี่มือสั่นมา
โอ้ยน้ำกูบ่ได้ว่าบ่ได้ประสิทธิภาพพ่ออ๋อมันมีคนกินไปก่อนมันกูว่าอยู่
เขายิงยังลูกเนี่ย บ่ยิงยังลูกสามบอก
สามสามคน เอาเซฟหนึ่ง เออลูกนี้ชนะเลยจบเกมเลยกลับบ้านนอน
ชนะยิ้มแล้ว ยิ้ม
ยิ้มมา
เบิ่งบอลกูก็เสียเงินเป็นร้อย
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ยิงเพื่อ
ใช่พร้อมไปนะ
เฮ้ยบอกแล้ว
เออที่ต่อยมัน
ได้เหรอที่กินน้ำใจดี
แย่
เย้
แย่
เรื่องไหนวะ
ช่วย
เออเอาไปกินน้ำ
เฮ้ยมึงเปล่าบ่ฮะ
เออเอาไปกินน้ำไปทุกพันที
เขามีบทบาทเนี่ยเขาอะไรเขา
มีแต่เหรอที่กระจิ้งหนังปืนหนัง นี่บ่มีบทบาทเที่ยงเนี่ย
พี่เนยถือกระติกน้ำช่วยหน่อย
เลยมันบอกคนเดียวก็ได้
แล้วก็ได้ถ้วยมาใส่
น้ำก็ได้มันบ่มีน้ำที่น้ำมันก็ได้มันบ่มีน้ำหรอก ที่น้ำออกก่อนที่มันไม่มีน้ำแล้วที่ออกก่อน
พี่พีรพลครับ พี่พีรพลครับ
น้องก็เชิญเสด็จครับพระเจ้าค่ะ
ไปไม่ได้
กราบเรียนเชิญท่านผอ นะครับ